บนโซเชียลแชร์ข้อความเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใส่แว่น เช่น ถ้าใส่แว่นทั้งวันทุกวันจะทำให้สายตาสั้นลง แว่นสายตาอันเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต นอนตะแคงดูทีวีจะทำให้สายตาเอียง ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับจักษุแพทย์ครับ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใส่แว่นแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ข้อมูลที่เขาแชร์มาส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลจริงแต่อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ถูกต้อง
ที่เขาบอกว่าถ้าใส่แว่นทั้งวันทุกวันจะทำให้สายตาสั้นลงนั้นไม่จริง เพราะสาเหตุที่ทำให้สายตาเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากการใช้สายตาอย่างหนัก หรือเพ่งมากกว่าปกตินี่เป็นยังไงครับ
มีทั้งส่วนที่เป็นจริงและส่วนที่ไม่จริงเพราะว่าจริงๆการใส่แว่นสายตาทั้งวันไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตาของมนุษย์ค่าสายตาผิดปกติของคนเราเกิดจากความสมดุลของลูกตาระหว่างความโค้งของกระจกตาเลนตาและก็ความยาวของลูกตาเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการใช้สายตาโดยทั่วไปไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้สายตาเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรหมายความว่าไม่ได้ทำให้สายตาสั้นหรือทำให้เกิดสายตาเอียงเพียงแต่ว่าการที่คนบางคนใช้สายตาเยอะๆอาจจะทำให้มีอาการปวดศีรษะหรือทำให้เราเกิดภาวะสายตาสั้นเทียมหรือการเพ่งค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะสายตาสั้นครับ
แว่นสายตาอันเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะจริงๆ สายตาของคนเราจะปรับเปลี่ยนไปตามการใช้งาน ดังนั้นควรหมั่นเช็คสายตาสม่ำเสมออย่างน้อยปีละครั้ง เพื่อให้ได้สายตาที่เหมาะสม
ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลที่จริงนะเพราะว่าปกติแล้วมนุษย์เราลูกตามีการเติบโตอยู่ตลอดเวลาโดยในช่วงอายุ 18 ขวบแรกของชีวิตจะเป็นช่วงที่ลูกตามีการเติบโตค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตาจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแต่หลังจากอายุ 18 ลูกตาก็ยังมีการเติบโตหรือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอยู่เพราะฉะนั้นคนเราจะมีภาวะสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดชีวิตบางช่วงเวลาอาจจะเปลี่ยนเร็วหมายถึงว่าสายตาสั้นสั้นเร็วแล้วในขณะที่พอลูกตาโตเต็มที่หรือมีการเติบโตช้าลงก็จะทำให้ภาวะสายตาที่เปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนแปลงไปช้าแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถใช้แว่นสายตาเบอร์เดิมได้ตลอดชีวิตโดยทั่วไปจักษุแพทย์จะแนะนำให้เรามีการตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละ1ครั้งเพื่อป้องกันโรคตาอื่นๆที่อาจจะเป็นอันตรายกับดวงตามากเช่นโรคต้อกระจกโรคต้อหินนอกจากนั้นในโรคตาบางชนิดเช่นโรคกระจกตาโก่งก็อาจจะทำให้ค่าสายตาเปลี่ยนเร็วกว่าที่ควรจะเป็นในท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาเปลี่ยนบ่อยกว่าปีละ1ครั้งควรจะไปพบจักษุแพทย์เพื่อจะตรวจวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติของโรคตาอื่นร่วมด้วยหรือไม่
เขายังบอกด้วยว่าการนอนตะแคงดูทีวีจะทำให้สายตาเอียงนั้นไม่จริง เพราะสายตาเอียงเกิดจากกระจกตามีความโค้งไม่เท่ากัน หรือมีรูปร่างผิดปกติ มักเป็นตั้งแต่เกิดหรือเกิดจากอุบัติเหตุทำให้มองเห็นภาพเบลอ การทำอะไรเอียงๆไม่ได้ส่งผลทำให้รูปร่างกระจกตาเปลี่ยนไป
ใช่ครับภาวะสายตาเอียงหมายถึงความไม่สมดุลของผิวกระจกตาหรือตัวลูกตาเองเลยทำให้ในแต่ละมุมของแสงที่เข้าสู่ดวงตาเกิดการตกกระทบหรือโฟกัสคนละจุดกันเพราะฉะนั้นภาวะสายตาเอียงไม่ได้เกิดจากการใช้สายตาโดยการตะแคงหรือเอียงคอมองเพียงแต่ว่าในคนบางคนที่มีภาวะสายตาเอียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กมักจะมีพฤติกรรมการเอียงคอมองเพราะมีสายตาเอียงอยู่เดิมเพราะการเอียงคอมองในคนที่มีสายตาเอียงอาจจะทำให้เขามองเห็นภาพได้ชัดมากขึ้น
และที่เขาบอกว่าสายตาสั้นจะกลับมาสายตาปกติตอนแก่นั้นไม่จริง เพราะตอนวัยรุ่นถ้ามองไกลไม่ชัด แก่ไปแล้วก็มองไกลไม่ชัดเหมือนเดิม เพราะสายตาสั้นเดิมจะยังอยู่ พออายุมากขึ้นก็ทำให้มองใกล้ไม่ชัดเพิ่มขึ้นมาด้วย จึงส่งผลให้มองไม่ชัดทั้งระยะไกลและระยะใกล้นั่นเอง
จริงครับเพราะว่าคำว่าสายตาสั้นหรือสายตาเอียงเป็นภาวะที่เราอธิบายถึงการมองไประยะทางตรงไกลแต่ว่าโดยทั่วไปพอคนเราอายุเกิน 40 ปีขึ้นไปจะมีภาวะที่ความสามารถในการเพ่งดวงตาเนี่ยลดลงเราเลยมองวัตถุในระยะใกล้ไม่ชัดซึ่งภาวะนี้เราเรียกกันว่าภาวะสายตายาวในผู้ที่อายุเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเวลามองไกลก็อาจจะยังมีสายตาสั้นมองไม่ชัดแต่เมื่อมองใกล้ก็จะมีสายตายาวจากภาวะความสามารถในการเพ่งของลูกตาที่ลดลงก็อาจจะมีทั้งภาวะสายตาสั้นเมื่อมองไกลและสายตายาวเมื่อมองใกล้
ดังนั้นสรุปแล้วความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใส่แว่นแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะต้องได้รับคำแนะนำเช่นการใช้สายตามากๆไม่ได้ทำให้สายตาสั้นอย่างถาวรงั้นถ้าจะแชร์ต่อก็ควรจะมีคำแนะนำที่ถูกต้องด้วยครับ
ความเชื่อผิดๆในบางครั้งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียโอกาสในการรักษาได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ร่วมสร้างโลกโซเชียลสีขาว ออนไลน์ในทางสร้างสรรค์ ไม่กดไลค์กดแชร์ไปตามกระแส หยุดแชร์ถ้ายังไม่ชัวร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม